เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีแฟนเหมือนไม่มีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดี ฉลองเต็มที่จัดไปคืนนี้เธอไม่ต้องจ่าย เมาแล้วกลับไปนอนบ้านฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆเหมือนฉันเคยเป็น แต่ให้เก็บเป็นความลับลูกแค่เพียงเราเท่านั้น เพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวดหัว อยากบอกแฟนเรานะวันนี้วันนี้มาเที่ยวกับเธอ เที่ยวก็อย่ามาเจอตอนที่เราเมาจะวุ่นวาย ฉันจะปิดเรื่องนี้ไม่ได้ไม่สนเลยไม่รับสายวันนี้ขอมาเอามา แล้วออฟไลน์ไปเลย เบื่อ เบื่อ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  ฉันโคตรจะเบื่อความรักที่มันไม่ได้ดังใจ มีเพื่อนเหมือนไม่ดีไม่ดีไม่ได้ อยากกินอะไรอยากไปที่ไหนไม่มีเวลา ขออาสาเย็นนี้ฉันว่างพอดี ฉลองเต็มที่จัดไปคืนนี้เธอไม่ต้องจ่าย เมาแล้วกลับไปนอนบ้านฉันก็ได้ ฉันพอเข้าใจอาการคล้ายๆเหมือนฉันเคยเป็น แต่ให้เก็บเป็นความลับลูกแค่เพียงเราเท่านั้น เพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวดหัว อยากบอกแฟนเรานะวันนี้วันนี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนที่เราจะวุ่นวาย ฉันจะปิดเรื่องนี้ไม่ได้ไม่สนและไม่รับสายวันนี้ขอมาเอามา เราออฟไลน์ไปเลย แต่เก็บเป็นความลับรู้แค่เพียงเราเท่านั้น เพราะไม่อยากตอบคำถามมันปวดหัว อยากบอกแฟนเรานะวันนี้วันนี้มาเที่ยวกับเธอ เดี๋ยวมันจะมาเจอตอนนี้เราจะวุ่นวาย ฉันจะเป็นเรื่องนี้ไม่ได้ไม่พูดและไม่รับสาย วันนี้ขอเมามา แล้วออฟไลน์ไปเลย ขอบคุณค่ะที่มาร้องเพลงกับแพรวาเพลง เมาไม้นะคะ ไปกดติดตามได้ช่อง YouTube แพรวา Channel นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย